สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast อี พี ที่ ยี่สิบ วันนี้ Day สอง ครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Day สอง ของ No Fap Challenge Podcast นะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ ขออนุญาตนะครับมาอัด อ่า outdoor อีกรอบนึงนะครับน่าจะประมาณวันที่ สาม สี่ ห้า แถวๆนี้แหละนะครับ ก็จะกลับมาอัดได้ปกติแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็พูดตรงๆนะครับ ขออนุญาตจริงๆ เนาะ โอเค กลับมาที่เรื่องของเรานะครับ มารีแคปกันหน่อยนะครับ บอกตรงๆเลยนะครับว่าผมรู้สึกดีมากนะครับ ที่เมื่อวานได้อัดพอดแคสต์และรู้สึกดีมากที่วันนี้ได้อัดเหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่าการอัดพอดแคสต์มันส่งผล ก่อนหน้านี้ผมจะรู้สึกว่าส่งผลเยอะมากใช่ไหม แต่ผมพูดตรงๆเลยนะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าพอดแคสต์รายการนี้ส่งผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อตัวผม ในการที่ผมจะเลิกติดหนังโป๊ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ผมขออนุญาตเลยนะ สัญญากับตัวเองต่อหน้าพวกคุณทุกคนที่ดูพอดแคสต์นี้อยู่นะครับว่า เฮ้ย ผมจะกลับมาทำทุกวันลงทุกวันนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ลงทุกวันตอนเช้าเหมือนปกติ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้อัดตอนกลางคืนก่อนนอนแล้วนะครับ ช่วงประมาณวีคนี้แหละ อาจจะมีการลงเช้ามั่งสายมั่งบ่ายบ้างเที่ยงบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เป็นแค่ช่วงนี้นะ เป็นแค่ช่วงนี้ แต่ว่าหลังจากพ้นช่วงนี้ไปเนี่ยก็จะกลับมาลงปกติแล้วนะครับ โอเค หมดเวลาไปหนึ่งนาทีครึ่งแล้ว เพิ่งจะเกริ่นนะครับ สิ่งที่อยากจะมาชวนคุยวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องที่เกริ่นมาเลยนะครับ ก็คืออะไรบางอย่างที่เอาไว้ยึดเหนี่ยวตัวเรา ไม่ให้เราเนี่ยเผลอไปทำสิ่งที่เราไม่อยากทำนะครับ สิ่งนี้เนี่ยบางคนเรียกว่า commitment บางคนเรียกว่าสัญญากับตัวเอง บางคนเรียกว่าการผูกเงื่อนไขให้กับให้กับการกระทำนะครับ มันคืออะไร มันคืออะไรนะครับ สิ่งที่อ่ะผมเคยเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมว่าก่อนที่ผมจะดูหนังโป๊เนี่ยมันจะเกิด step ประมาณ สามสี่ step ก่อนจะดูหนังโป๊เนาะ เช่นกันครับ ทุกอย่างทุกอย่างเลยนะ เป็นเหมือนกัน สิ่งนี้เรียกว่าเงื่อนไขของพฤติกรรม แล้วมันมีชื่อยากๆของมันอยู่นะ ผมจำไม่ได้นะครับ ผมผมเรียกง่ายๆว่ามันคือเงื่อนไขของพฤติกรรมก็คือเกิด A แล้วเกิด B เช่นกันครับ ในเมื่อผมมีพฤติกรรมของการทำบางสิ่งก่อนที่จะดูหนังโป๊ นั่นแปลว่าผมต้องมีพฤติกรรมบางอย่างที่ทำบางสิ่ง วันนั้นถึงจะไม่ดูหนังโป๊ได้ อันนี้พอจะเก็ตใช่ไหม มันเป็น reverse กันเนาะ อันแรกคือต้องทำ A ก่อน แล้วก็จะไปจบที่ดูหนังโป๊ อันที่สองเนี่ยก็คือต้องทำ A เอออาจจะเป็น เอ สอง ก็ได้นะ อาจทำ B แล้วกันต้องทำ B ก่อน ถึงจะไปจบที่การไม่ดูหนังโป๊ในวันนั้นๆ อันนี้เข้าใจใช่ไหมครับเนาะ เพราะฉะนั้นผมว่านะสำหรับผมเลยอะหนึ่งในพฤติกรรมที่เป็นเงื่อนไขของการหยุดดูหนังโป๊ได้ในแต่ละวันอะ คือการอัดพอดแคสต์เลย นะครับพูดตรงๆว่ามันคือการอัดพอดแคสต์รายการนี้ นะครับแล้วมันก็คือพวกคุณทุกคนที่กำลังฟังอยู่นะครับ สิ่งนี้เอามาแชร์เพราะว่า ผมเชื่อว่าต้องมีมั่งแหละคนที่ อยากจะเลิกติดหนังโป๊เหมือนผมนะครับ แต่พยายามเลิกแล้วพยายามหยุดดูพยายามห้ามใจตัวเองมันห้ามไม่ได้นะครับเหมือนกับผมเมื่อวันก่อนเนาะที่เฮ้ยพยายามแล้วจริงๆที่จะแบบฝืนอะ พยายามผมนั่งคุยกับตัวเองประมาณ เป็นเกือบสิบรอบนะในวันนั้นอะกว่าจะตัดสินใจเปิดดูหนังโป๊แล้ว แล้วก็นั่นแหละสุดท้ายคือผมแพ้ให้กับความต้องการเนาะ เพราะอะไรเพราะมันไม่มีมันไม่มี barrier มันไม่มี แนวกันชนบางอย่างที่จะทำให้ผม หยุดตัวเองได้เนาะแล้วผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะมี มีเขาเรียกอะไร น่าจะเป็นเหมือนกันก็คือพยายามหยุดแล้วแต่มันทำไม่ได้พยายามฝืนตัวเองแล้วแต่มันทำไม่ได้ วันนี้ผม อ่าไม่เรียกว่าแนะนำเนาะเรียกว่าแชร์แล้วกันเพราะมันเป็นสิ่งที่ผมทำแล้วมัน มันได้ผลลัพธ์ดีสำหรับตัวผมเนาะจะมาแนะนำก็คงไม่ใช่เพราะว่าไม่ได้มีเขาเรียกอะไรไม่ได้มี paper อะไรมา back up รับรองนะว่ามันได้ผลกับทุกคน แต่สิ่งที่ได้ผลกับผมคือหนึ่ง หากิจกรรมที่เรามั่นใจว่า กิจกรรมนี้จะเป็นประโยชน์กับเราทั้งในปัจจุบันและในอนาคต นะครับจ่องช่องเนี้ยช่อง Men's Talk Podcast เนี่ย มันผมเอามาทำเพื่อเป็นวินัยให้กับตัวเองในการเลิกดูหนังโป๊แต่ในอนาคตมันอาจจะสร้างรายได้ให้ผมก็ได้หรือในอนาคตผมอาจจะพัฒนาช่องนี้ไปเป็น อย่างอื่นที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตจะเป็นยังไงเนาะ สิ่งนี้คือดีต่อตัวผมทั้งปัจจุบันนี้และดีต่อตัวผมในอนาคต นะครับ อย่างแรกคืออยากให้คุณหากิจกรรมบางอย่างที่ดีต่อตัวคุณและนะทั้งในปัจจุบันและดีต่อตัวคุณทั้งในอนาคตเช่นการอ่านหนังสือการเรียนคอร์สการเข้าสัมมนาหรือว่าการฟังพอดแคสต์แต่สำหรับผมผมแนะนำว่าให้เป็นกิจกรรมที่มีการ active active คือต้องมีการขยับตัวมีการ action บางอย่างเกิดขึ้น เช่นถ้าวันนี้คุณเลือกฟังพอดแคสต์อย่างเงี้ยเป็นพฤติกรรมเขาเรียกพฤติกรรมเงื่อนไขใช่ไหมที่จะหยุดดูหนังโป๊แต่ ฟังพอดแคสต์คุณก็ฟังในเขาเรียกอะไรในตอนขับรถก็ได้ ฟังตอนกินข้าวก็ได้ คือมันไม่ได้เป็นพฤติกรรมที่มา หยุดคุณ ตอนที่คุณกำลังจะดูหนังโป๊ get ไหมอย่างผมอะพอรู้สึกอยากดูหนังโป๊ปุ๊บคืออะไรมาอัดพอดแคสต์เลยมาเปิดพอดแคสต์ตัวเองฟังเลยอะไรแบบเนี้ยมันเป็นพฤติกรรมที่สามารถมาหยุดมาหยุดกระบวนการได้เนาะถ้าให้แนะนำก็คือเป็นกระบวนเป็นพฤติกรรมที่เป็นกิจกรรมที่คุณต้อง active บางอย่างเช่นอาจจะเป็นการออกกำลังกายอาจจะเป็นการ เอ่อ เล่นโยคะที่บ้านเบาๆเช่นยืดเหยียดร่างกายก็เป็นโยคะใช่ไหมเออ อะไรดีล่ะ การ อ่านหนังสือก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าแต่คุณต้องต้องต้องเปลี่ยนที่นะ เช่น สมมติปกติคุณช่วยตัวเองดูหนังโป๊บนเตียง ถ้าคุณเลือกพฤติกรรมการอ่านหนังสือมาเป็นพฤติกรรมทดแทนเนี่ย หรือเป็นพฤติกรรมเงื่อนไขอ่ะ คุณต้องเปลี่ยนจากเตียง อาจจะเป็นนั่งบนโซฟาแทน อาจจะเป็นนอนอ่านบนพื้นห้องเลยก็ได้ คือต้องเปลี่ยนที่อ่ะ ต้องทำยังไงให้ตัวเองออกจากจุดที่ปกติใช้ในการดูหนังโป๊ get ไหม get ไหม activity อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณออกจากจุดนั้น เพื่อไปทำบางอย่างที่ดีต่อตัวคุณเนาะ อ่านหนังสือได้ เรียนคอร์สสัมมนา ถ้าจะเรียนคอร์สสัมมนาหรือว่า เข้าไปศึกษาหาความรู้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้การจด เนาะ ไม่ใช่แค่นั่งฟังเฉยๆ แต่ต้องจดด้วย อย่างที่บอกมันต้องมี action บางอย่าง ไม่งั้น ไม่งั้นมันยากมากครับ เพราะอะไร เพราะ เขาเรียกอะไรอะ active มันต้องมันทรงพลังกว่า passive passive คือการนั่งอยู่เฉยๆแล้วรับข้อมูล เช่น สมมุติว่าวันนี้คุณสามารถนั่งดูหนังโป๊อย่างเดียวโดยที่ไม่ไม่ช่วยตัวเองไปด้วยได้ ก็ถือว่าเก่งมาก อันนี้คือแบบ passive อย่างเดียว แต่คือไม่แนะนำนะ มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพเหมือนเดิมนั่นแหละ เช่นกันครับ ถ้าเกิดคุณนั่งดูคอร์สสัมมนาอย่างเดียว คุณก็แค่แบบว่านั่งฟังอะนั่งดูอะไม่ได้มีการ active แต่ถ้าเกิดคุณจดไปด้วย อันนี้มันจะทำให้ ทั้งสมองและร่างกายเนี่ยมันโฟกัสไปที่จุดจุดเดียวและ ทำให้ลืม พูดตรงๆเลยทำให้ลืมพฤติกรรมการดูหนังโป๊ไปได้นะครับ มันช่วยได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นหากิจกรรมที่มันได้ active อะไรก็ได้ active ทั้งร่างกายและทั้งจิตใจไปพร้อมๆกัน ออกกำลังกายก็ใช่นะครับ การโยคะก็ใช่ นั่งสมาธิก็ถือว่าใช่นะ เพราะมันต้องลุกออกมา มาจัดท่านั่งมาอะไรใช่ไหมอืมทำกับข้าวได้นะ บางคน ทำกับข้าวเป็นงานอดิเรกอย่างผมอะเวลาเบื่อๆผมทำกับข้าวนะ อาจจะทำแล้วก็ freeze เก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้นะครับ อะไรได้ล่ะ เก็บห้องก็ได้นะครับ จัดโต๊ะทำงานจัดห้องนู่นนี่คือได้หมดเลย กิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณในปัจจุบัน และเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณในอนาคต ได้ทุกกิจกรรม ขออย่างเดียวให้มันมีการ active ทั้งจิตใจและร่างกายไปพร้อมๆกัน นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้พูดถึงกิจกรรมหรือว่าพฤติกรรมเงื่อนไขไปแล้วเนาะ เราพูดถึงเงื่อนไขของการดูหนังโป๊ไปแล้ว และเมื่อกี้ก็เพิ่งพูดถึงเงื่อนไขของการหยุดดูหนังโป๊เนาะ ต้องมีพฤติกรรมเหล่านี้เป็นพฤติกรรมเงื่อนไขของตัวเองนะครับ อย่างผมเองมีการอ่านหนังสือนั่งสมาธิ มีการออกกำลังกาย แล้วก็มีการอัดพอดแคสต์ประมาณ สามสี่ อย่าง ที่จะเป็นพฤติกรรมเงื่อนไข ที่ทำให้ผมไม่ไปดูหนังโป๊โอเคไหม ต่อไปครับเป็นเรื่องของสังคม สังคมที่เราอยู่มีผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนรอบตัวที่เราสุงสิงด้วยมีผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อการที่เราจะดู หรือไม่ดูหนังโป๊ ผมเคยบอกทุกคนแล้วใช่ไหมว่า ผมมีทุกคนที่ฟังพอดแคสต์นี้อยู่ เป็นหนึ่งในสังคมที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยู่ท่ามกลางคนที่ อยากเลิกติดหนังโป๊เหมือนกัน ถ้าคุณทำได้นะครับ ผมเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ train เอ ไอ หรือว่า train อัลกอริทึมของโซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์ ต่อตัวเอง ผมยังคงย้ำครับ วันนี้ คือคือบอกก่อนว่าผมเนี่ยก็มีธุรกิจออนไลน์เนาะ แล้วมันก็ผมก็จะมี Facebook เนี่ยหลาย Facebook เพื่อที่จะเปิดเพจ หรือว่าเอ่อตอนนี้มันคือคือระบบ Facebook ตอนนี้มันทำให้เพจกลายเป็นเหมือนกับหนึ่งบัญชีหนึ่งบัญชี Facebook เลยอะแปลว่าผมก็จะมีหลายบัญชี Facebook ผมก็จะเข้าไปเล่นหลายบัญชีในแต่ละวันเนาะ ผมต้อง train ทุกบัญชีอะ ให้ ในเขาเรียกอะไรหน้า New Feed อะมีแต่พวกมันจะมีการแนะนำมาใช่ไหมแนะนำคอนเทนต์มาหน้า New Feed กับ Facebook Reel ไอ จี Reels แล้วก็หน้า TikTok ให้ทุกๆบัญชีที่ผมต้องเข้าไป ใช้บ่อยๆอ่ะ มีพวก motivation มีพวกแรงบันดาลใจพวกธุรกิจ แล้วก็คลิปเกี่ยวกับการเลิกดูหนังโป๊ การพัฒนาตัวเองพวก BookToker พวก book review หรือว่าพวกความรู้ต่างๆ ต้อง train ผมต้องใช้เวลา train พวกนี้เยอะมาก นะครับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม เอ ไอ ของ Facebook มันไม่ฉลาดเหมือน TikTok TikTok train แป๊บเดียวคือได้เลยแต่ว่า TikTok เอ้ยไม่แต่ว่าแต่ว่า Facebook นี่คือแบบ train นานมากกว่าจะได้นะครับแต่ต้องทำ นะครับทำยังไงก็ได้ให้ให้บรรยากาศรอบตัวของคุณอ่ะเป็นบรรยากาศที่ส่งเสริมการหยุดดูหนังโป๊ เพราะผมอ่ะจะติดตามผู้ชายคนหนึ่ง ที่เขาแบบว่า มาพูดเรื่องการเลิกดูหนังโป๊บ่อยๆมากเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ Discord ของเขาเอาไว้ในในกล่อง description ของคลิปนี้เนาะไปตามกันได้เนาะซึ่งผมก็ตามอยู่ นะครับทำอย่างเงี้ยทำยังไงก็ได้ให้รอบตัวคุณนะเพราะเราคือว่าทุกวันนี้เราไม่ได้ไปสุงสิงกับคนบ่อยๆถูกไหมเราจะไปหา community เรื่องการเลิกดูหนังโป๊จากไหนมันไม่ได้หาได้ง่ายๆโอเคไหมของไทยหาไม่ง่ายเลยของฝรั่งมีเยอะแต่ของไทยหาไม่ง่ายเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงก็ได้ครับ train ตัวเอง ให้รอบตัวเนี่ยส่งเสริม การเลิกติดหนังโป๊ให้ได้ครับถ้าเรา train รอบตัวตัวเองให้เป็นอย่างนั้นได้นะครับผมบอกเลยว่ามันจะง่ายขึ้นมากผมไม่ได้การันตีนะว่ามันจะทำได้ แต่มันจะง่ายขึ้นมากเหมือนผมวันนี้ ที่ผมรู้สึกว่าโอเคหลังจากนี้เราไปต่อได้แน่ถ้าเรามาอัดพอดแคสต์ทุกวัน ผมรู้สึกอย่างนั้นมากๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเอามาแชร์กัน เนาะสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาการติดหนังโป๊นะครับเหมือนกับผมเมื่อก่อนที่หนังโป๊ส่งผล ต่อเรื่องความรักความสัมพันธ์ธุรกิจการงานสุขภาพนะครับและทำให้ชีวิตผมพัง หรือถ้าคุณยังไม่ถึงขั้นผมก็ไม่เป็นไรแต่คุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองติดหนังโป๊แล้วเริ่มใช้เวลาอยู่หน้าหน้าจอเพื่อดูหนังโป๊เนี่ยเลือกหนังโป๊เนี่ย เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงต่อวัน นะครับผมถือว่านั่นคือติดหนังโป๊นะถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นปัญหาต่อชีวิต รู้สึกว่าสิ่งนี้ทำให้ชีวิตคุณเริ่มแย่ลงนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่อยากจะดีท็อกตัวเอง หยุดดูหนังโป๊สามวัน เจ็ดวัน สิบห้าวัน หรือ หนึ่ง เดือน หรือคุณจะเป็นคนที่อยากจะหยุดดูหนังโป๊แบบถาวรเหมือนผม กดติดตามเพจนี้ กดติดตามช่องนี้ กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ได้เลยเนาะ ผมจะอยู่เป็นเพื่อนคุณตลอดเส้นทางแน่นอน สำหรับวันนี้มีแค่นี้ สวัสดีครับ